สวัสดีค่ะ Udomwan DIY คลิปนี้สอนทำดอกพระอาทิตย์ ง่ายๆนะคะ ใช้ริบบิ้น สอง ชุด ชุดแรกความยาว ยี่สิบเอ็ด นิ้ว สี่ เส้นทำลูกส้มแบบนี้ แล้วก็อีกชุดหนึ่งความยาว สิบห้า นิ้ว แปด เส้นค่ะ ต่อกลีบ ใครมีลูกส้มก็เอามาทำดอกไม้ได้เลย เริ่มเลยนะคะ ก็คว่ำลูกส้มเอาด้านที่มีรูขึ้นมาแล้วสอดเข้าไป หนึ่ง สอง สาม สอดไปเลยสอดเสร็จแล้วนะคะ พลิกกลับด้านขึ้นมา เราจะทำเกสรตรงกลางนี้ก่อน หยิบริบบิ้นเส้นตรงหน้าเราค่ะ บิด บิด ไปด้านหลังนะคะ ดึงขวา บิดหลัง ดึงขวา แล้วก็บิดไปด้านหลังอีกทีหนึ่ง แบบนี้ แล้วก็นับไป หนึ่ง สอง สาม นะคะ ไม่ ไม่นับช่องตัวเองนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สอด สอดออกช่องที่สองนะคะ เว้นริบบิ้น หนึ่งเส้นนี้ สอดลงมาแบบนี้ จากนั้นก็เส้นถัดไปเลยค่ะ เรียงกัน ขยับช่องถัดไป เรียงกันไปเลย ริบบิ้นก็ลงช่องถัดมาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเกลียววนแบบนี้ แล้วก็ปิดวนเรียงไปเลยวนไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งดึงแน่น ริบบิ้นดึงไว้หลวมๆ เพราะว่าเส้นท้ายๆมันจะต้องสอดเข้าไปด้านในนะคะ ต้องแหวก เส้นสุดท้ายนะคะ จะแหวกยากนิดหนึ่งได้แล้ว จากนั้นก็ค่อยๆดึงเลยค่ะ ได้เกสรเรียบร้อยแล้วก็พลิกกลับด้าน เก็บริบบิ้นกลับไปค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม เหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม กดชายริบบิ้นตรงนี้ไว้ แล้วสอดไปด้านบน ดึง ถ้าอันนี้มันดันลึกเข้าไปข้างในนะคะ ก็ส่องดูแล้วก็เอาสอดด้านบน ปลายริบบิ้น แล้วก็นิ้วชี้กดด้านนี้ไว้นะคะ มันจะได้ไม่ไม่ดันกลับไปได้แล้วทีนี้ก็มาทำกลีบ กลีบนอกกันนะคะ กลีบนอกรอบที่หนึ่ง เราก็หยิบริบบิ้นมา หนึ่งเส้นตรงหน้าเรานี้ แล้วก็โค้งง่ายๆแบบนี้เลย โค้งง่ายๆสอดเข้าช่องถัดไปตรงนี้ นี่ค่ะ ดึงเลย ได้ทรงโค้งแบบนี้ แล้วก็สอดเรียงเส้นไปเลยโค้งลงมาแบบธรรมดาค่ะ ก็จะได้กลีบทรงแหลมๆนิดหนึ่งได้แล้วนะคะ ก็พลิกกลับด้านสอดเก็บริบบิ้นค่ะได้แล้วกลีบชั้นที่หนึ่ง กลีบชั้นที่สองนะคะ เราก็จะหยิบริบบิ้นขึ้นมา สอดลงไปตรงกลีบแรกเลย โค้งลงไปตรงๆแบบนี้ นี่ค่ะ ครบทั้งแปดกลีบแล้วก็พลิกกลับด้านเก็บริบบิ้นค่ะ แบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว วิธีการใส่เหรียญก็คว่ำลง แล้วก็เอา เหรียญบาทค่ะสอดลอด ลงไปได้เลย